โอเค สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ่ โอ้ สี่กุมาร <laughs> สี่กุมาร สี่แฝด สี่กุมาร อ่านกา <laughs> ไปแล้ว สี่กุมาร โอ้ จะรอดบ่เนาะ ได้ ผู้ใดได้อยู่ข้างหน้ามือน่ะ ชามูไร ยกมือหน่อย ชามูไร ลูกรักของพ่อ <laughs> ลุยป่าเขาเลย ลุยป่าเขาเลย โอ้ บ่ตาย เอา ตำ ตำ ปีนอันนี้ ปีนอันนี้ โอ้ เออ ญาติเรา จ้อยตาย จ้อย ใกล้ครับ เบิ่งใกล้ๆ โอ้ย ใกล้ๆ เพื่อเห็นภาพกีฬามันนะครับผม เบิ่งใกล้ๆ โอ้ ขอ 100 เมตรได้ไหม โอ้ บูป่าเขาก็ไปแล้ว น้ำตึงสิได้กินบ่เขาเนี่ย
ยายอยากตกปลา
ปะโถ ลุยเลย เห็นแต่มอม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  เห็นบ่ ไปแล้ว ชมวิว กินวิว ชมวิว โอ้ โพดโพแท้ ป่าเขาดิน่ะ ป่าเขาท่วมหัวเนาะ ออกบ่ได้ ไกลอยู่เด้ครับนี่ เบิ่งให้เบิ่ง มันไกลๆ เด้พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ โพดโพ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เที่ยวแล้ว เออ มาแล้ว เขากลับมาแล้ว พุ้นเร็วๆ ดู 100 เมตรด้วย พานปีนด้วย พาจอยปีนด้วย เออ จอยย่านบ่จอย เพื่อน เอา เอา เออ เฮ้ย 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 แบบกีฬามัน เฮ้ย เฮ้ย เอา ขึ้นมาละจ่ายค่าบัตรพร้อมเด้อ ผู้ละ 10 บาท
จ่ายเงินพร้อมเลย
จ่ายเงินดิ ผู้ละ 10 บาท จอดมา
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าติง อย่าติง
อย่าติง อย่าติง อย่าติง แต่ละคนมา จ่ายเงินมา 10 บาท เออ คนละ 10 บาท มาเร็ว มาเร็ว
มา เดี๋ยวพ่อเหยียบ มา เหยียบไป
10 บาท 10 บาท เอาไป ซิงซิง
มา เก็บมา เก็บมา
เอาเงินมา
10 บาท จ่ายเงิน จ่ายเงิน เป็นไงครับผม
เป็นใจเป็นยังนะ
ไอ้ชุ่มสดสบายสบาย ใช่ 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 อันนี้เป็นล่าม เป็นล่ามนะ ใช่ สดได้สายเปล่าหรอ ได้ 10 บาท 10 บาท
ซิงซิง
10 บาท
ซิงซิง
เออ